ป๊อกนำรถมาเซอร์ไพรส์ราคานะครับบอกก่อนว่าราคาเซอร์ไพรส์มากจริงๆเลยนะครับบอกเลยว่าสวยได้ชุดแต่งพร้อมรอบคันเลยนะครับและคันนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับลูกค้าครับเฉพาะคนขับเท่านั้นนะครับรุ่นโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์ตเดิมๆสวยๆลูกค้าเครื่องยนต์เขาก็สวย body ด้านหน้าก็สวยนะครับเดิมๆฝุ่นหยักใยนิดนึงนะเนี่ยเม็ดน็อตเดิมๆคานหน้าเดิมๆนะครับให้ส่วนลดจุกๆหนักๆเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับเซลป๊อกนะครับรถยนต์มือสองดีออโต้ยุทธคานะครับวันนี้ป๊อกนำรถมาเซอร์ไพรส์ราคานะครับบอกก่อนว่าราคาเซอร์ไพรส์มากจริงๆเลยนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับนี่เลยด้านหลังนี่เลยครับคันนี้หล่อๆโฉมหล่อๆเลยคันนี้เป็น Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับตัวนี้เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับราคาที่ตั้งไว้ปีก่อนนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตกมาปีนี้โอ้โหราคาเซอร์ไพรส์มาก ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเดี๋ยวย้ำอีกทีท้ายคลิปแล้วกันเรามาดูรถก่อนดีกว่ามาอ่ะคันนี้ทำไมราคาถูกจังอ่ะรถคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยได้ชุดแต่งพร้อมรอบคันเลยนะครับได้ทั้งแม็กเลนโซ่นะครับสเกิร์ตหน้าก็ได้แล้วนะครับสเกิร์ตหลังก็ได้แล้วไม่ว่าจะเป็น rack หลังคาก็ได้นะครับลูกค้าครับมาเรามาดูโฉมหน้าคันนี้นะครับเป็นหน้าแชมป์นะครับตัวนี้คือหน้าแชมป์หน้าหน้าแชมป์นี่เลยยังไม่ถึงหน้าหล่ออันนี้หน้าแชมป์นะครับแต่ว่าสวยอ่ากระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็กรอบไฟก็ให้เรียบร้อยนะครับส่วนไฟหน้าของเขานะครับเป็นระบบโปรเจคเตอร์นะครับอ่าโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฮโดรเจนนะครับอ่าตัวนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนข้างล่างไฟตัดหมอกนั่นเองมาแล้วครับอ่าสวยๆคันนี้พร้อมจมูกนะครับหน้าแชมป์เขาจะมีจมูกให้ด้วยคันนี้สีขาวนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี เอ็น Turbo นะครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านข้างก่อนมาเรามาดูด้านข้างนะครับของเขาให้อะไรบ้างของเขาจะให้ก็คือเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับตัวนี้เป็นแม็กเลนโซ่นะลูกค้านะได้แม็กเลนโซ่ทั้งสี่วงเลยนะครับสี่เส้นเลยพร้อมยางด้วยนะครับอ่าแล้วมาพร้อมบันไดข้างตัวนี้ให้แล้วนะครับอ่าบันไดข้างก็ให้มาแล้วนะครับส่วนตัวนี้เป็นโลโก้ ที อาร์ ดี Sport นะครับส่วนด้านบนก็ได้แล้วเป็น rack นะครับตัวนี้เป็น rack หลังคาเหมาะมากสำหรับตอบโจทย์มากเลยครับถ้าคันนี้ขาด rack ไปจะไม่สวยเลยนะครับบอกเลยว่าจะไม่สวยเลยนะครับและเรามาดูด้านหลังนะครับเรารอด้านหลังเลยนะครับตัวนี้ขาดอย่างเดียวคือขาดท่อคู่อ่าไม่เป็นไรตัวนี้ชุดแต่งท่อคู่เดี๋ยวผมให้ตัวนี้เป็นรุ่น V นะครับอ่าเป็นรุ่น V นะครับกรอบไฟสวยๆเลยนะครับมาพร้อมกล้องหลังนี่เลยอ่าให้กล้องหลังด้วยรุ่นนี้นะครับอ่า สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี อ่าอันนี้ วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้โลโก้ของเขาสวยๆเลยเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะครับปีก่อนนะครับรถคันนี้นะครับลูกค้าราคา หกแส นแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับมาวันนี้นะครับเซลป๊อกมารีวิวนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าลดว่าลดไปเท่าไหร่ลดไปตั้ง หนึ่งแสน บาทลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในกันว่าสวยไหมภายในเขาดูดีไหมจากเจ้าของเดิมไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ป๊อกเปิดรถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จะพร้อมจะขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นหรอกครับอ่ารถภายในของเขานะครับตัวนี้เป็นเบาะให้ดูเบาะก่อนแล้วกันเบาะสวยๆจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้สวยๆเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังทั้งชุดและคันนี้นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับลูกค้าครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นระบบเบาะไฟฟ้านะครับคนขับนะครับเฉพาะคนขับเท่านั้นนะครับรุ่นนี้นะครับและรุ่นนี้พัสดุภายในของเขานะครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษลูกค้าจะสังเกตเห็นนะครับตรงที่อ่ามันจะเป็นขอบงานไม้นะครับตรงนี้มันจะเป็นงานไม้นะครับอ่า option ของเขาด้านข้างเนี่ยผนังตรงผนังนี้นะลูกค้าครับมันจะเป็นเป็นหนังอันนี้หนังแท้เลยนะครับตัวนี้เป็นหนังแท้และที่เปิดของเขาตรงนี้ข้างในนะครับก็เป็นโครเมียมตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษแล้วเป็นโครเมียมนะครับมีระบบ central lock นะครับครบเลยตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับป๊อกมานั่งแล้วนะครับพวงมาลัยรุ่นนี้ครับพวงมาลัยเขาเป็น multifunction นะครับไม่พอนะครับเป็น cruise control ด้วยนะครับตัวนี้มี cruise control ระบบอ่าช่วยขับนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมีนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนเครื่องเล่นของเขานะครับระบบเครื่องเล่นคันนี้นะครับรองรับ Navigator นะครับอ่า Navigator คืออะไรลูกค้าอ่าก็คือตัวนี้ จี พี เอส นั่นเองนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้อ่าตัวนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับอ่า Wi-Fi หรือว่าเราจะปล่อย Hotspot จากโทรศัพท์เราก็ได้ Bluetooth ได้นะครับ Bluetooth ได้นะครับ ยู เอส บี ได้นะครับอ่าได้หมดเลยตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับอ่าสามารถเลื่อน touch screen ได้เลยนะครับตัวนี้กดปุ๊บเลื่อน touch screen ได้เลยเห็นไหมไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือว่าจะเป็น Google นะครับ Google Map มีหมดเลยนะครับรุ่นนี้และระบบแอร์ของเขาคันนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับสามารถปรับออโต้ได้เลยนะครับส่วนด้านล่างแอร์ผู้โดยสารด้านหลังก็อยู่ตรงนี้สามารถปิดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ control ได้เลยนะครับตัวนี้แล้วก็มีช่อง power outlet ให้อ่าแล้วก็จะมีตัวช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ให้ตรงนี้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ตรงนี้นะครับและของเขาพัสดุเขาจะเป็นงานไม้สังเกตดูไหมครับตรงนี้นะครับนี่สวยๆเลยเป็นลายไม้นะครับสวยมากแล้วก็มีโครเมียมวิ่งตัดมาตรงนี้นะครับ เกียร์ของเขานะครับเป็นเกียร์ระบบออโต้นั่นเองนะครับอ่าถ้าเข้าเกียร์ด้านหลังนะครับก็จะมีกล้องหลังให้เห็นไหม อันนี้มีกล้องหลังภายในก็มีเท่านี้นะครับด้านด้านหน้าเนาะแล้วเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันไป ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ถือว่าไม่ ไม่น้อยหน้าเลยนะปี สองพันสิบสี่ ลูกค้า ตัวนี้มีแอร์ราวให้ด้วยอ่าตัวนี้เราสามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้ถึงสี่ระดับเลยนะครับแอร์ตรงนี้นะอ่าเบาะสวยๆลูกค้าดูเลยนี่ พับได้ อ่าผมสามารถเข้าไปนั่งข้างในได้นะส่วนด้านหลังก็มีให้อีกเห็นไหมโอ้ยแอร์เยอะนะรุ่นนี้นะ แอร์มาถึงข้างหลังนี่เลยนะครับและทีนี้มันพับได้ไหมครับลูกค้าพับได้ไหมตรงนี้นะครับเราต้องไปพับด้านหลังฝั่งนู้นมันสามารถพับได้เราก็ดึงตรงนี้นะครับลูกค้าปั๊บ ลงแล้วก็ฟึบ นี่อ่าเราก็สามารถแขวนไว้เลยตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมสามารถพับได้นะครับอ่ะ เป็นยังไงบ้างลูกค้าเห็นแล้วมาเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันว่ารถคันนี้สวยไหมโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์ตเดิมๆไม่สวยลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราจะยาวมาเรามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันครับเม็ดน็อตเม็ดฝากระโปรงด้านหน้า เดี๋ยวผมพามาชม รถคันนี้นะครับไม่ได้มีการขัดอะไรมาทั้งนั้นเลยนะครับลูกค้าผมจะพาดูเลย นี่อันนี้นะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับเครื่องยนต์เขาก็สวย body ด้านหน้าก็สวยนะครับเดิมๆฝุ่นหยักใยนิดนึงนะเนี่ยเม็ดน็อตเดิมๆคานหน้าเดิมๆนะครับของเดิมลูกค้าไม่ต้องห่วง อ่าแบตเตอรี่ สาม เค ใหม่เลยตัวนี้แบตใหม่ๆเลยจัดโปรไว้ให้เลยแล้วกัน หนึ่งแสน บาทนะครับราคาของปีก่อนนะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมลดให้แสนหนึ่งนะครับเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีขัดสีให้ใหม่รอบคันนะครับจัดให้ใหม่รอบคันใสๆสวยๆงามๆกว่านี้เลยผมบอกเลยลูกค้าใครสนใจนะครับเข้ามาดูรถทดลองขับได้ที่นี่ดีออโต้ยุทธคารถยนต์มือสองอุบลราชธานีของเรานะครับหรือว่าโทรหาผมก็ได้เซลป๊อกนะครับเบอร์เดี๋ยวขึ้นให้ข้างบนนี้นะครับโทรเข้ามาบอกเซลป๊อกอยากเข้ามาดูรถจังเลยรถคันนี้ทำไมให้ส่วนลดเยอะจังแล้วก็รถสวยด้วยได้รถเจ็ดที่นั่งด้วยนะครับคันนี้ฝากไว้หน่อยนะครับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะครับเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะครับราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะครับผ่อนเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าสนใจเข้ามาดูรถออกได้ทุกอาชีพนะครับฝากกดไลค์กดจับตะไคร้หน่อยนะครับอ่าลูกค้าครับเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ครับให้ส่วนลดจุกๆหนักๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ป๊อกต้องขอขอตัวลาก่อนมารีวิวเดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวป๊อกมารีวิวให้ดูอีกครับสวัสดีครับ